โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิว deck Rorowa D Booster ศูนย์ห้ากันนะครับ ไป เพื่อความรวดเร็ว อ่า Rorowa ตัวเกรดศูนย์ครับเริ่มหลังจั่วหนึ่ง อ่าตัวเกรดหนึ่งก็ เมื่อเข้าสนามนะครับผ่านการ ride Rorowa เกรดศูนย์ call Plant token ไม่เกินหนึ่งใบครับลงหลัง van อ่า Rorowa เกรดสองนะครับ เมื่อเข้าช่อง van อ่า cost ก็คือจะไม่บังคับทำนะครับ แล้วแต่เรา อ่า retire rear guard หนึ่งใบนะครับ อ่าและ call Plant token ไม่เกินสองใบลงช่อง rear อ่าแล้วก็ Rorowa เกรดสามนะครับ อ่าผมลืมบอกไปนะว่า deck นี้จะเน้นที่โทเค็นนะครับก็จะมีพวก Plant token แล้วก็ โมโมเคะนะครับพวกนี้นะ อ่าก็จะเป็นสายที่ใครชอบเล่นโทเค็นก็คือต้องโปรดปรานแน่นอนสำหรับ Rorowa อ่า Active Van ต่อ turn นะครับ cost soul blast หนึ่ง อ่าและ call Plant token ไม่เกินสามใบ ลงช่อง rear ครับ อ่าแล้วก็ auto van เมื่อใบนี้ถูกโจมตีนะครับ cost ทำการ retire token unit นะครับหนึ่งใบหรือมากกว่า อ่าแล้วใบนี้นะครับ power บวก ห้าพัน จนจบ battle นั้น อ่าตามจำนวน unit ที่ถูก retire โดย cost นี้นะครับ ก็คือยิ่งเรา retire token เยอะ power ก็ยิ่งบวกสูงขึ้นนะครับ อ่าก็จะเป็นเทคที่ไว้ป้องกันนั่นเองเพราะว่า โทเค็นเราเยอะอยู่แล้ว ก็เอาโทเค็นมาการ์ดได้นะครับ อ่าก็ตกตัวละ ห้าพัน อ่าใส่เป็น พี จี กระจกนะครับกัน Triple Drive แล้วก็ heal ปกติสี่ คีปกติสี่ คียัดไส้สี่ ดอเพิ่มคิวสามนะครับ แล้วก็ใส่เป็น โอเวอร์เขียวนั่นเองก็เช็คเจอก็ มีความสามารถของ trigger ทุกรูปแบบครับอ่าถ้าให้เข้าใจง่ายๆนะ อ่าตัวเกรดหนึ่ง เมื่อวันนี้เข้าช่อง rear นะครับ ถ้า van เราเป็นการ์ดเกรดสามหรือสูงกว่า อ่าสามารถ call Plant token ลงช่อง rear guard ได้ ก็จะเป็นตัวที่เสก Plant token นะครับในกรณีที่ Plant token เรา หมดแล้วหรือว่าไม่สามารถ call เพิ่มได้ก็ลงไปนั้นก็ call ได้ อ่าอันนี้ พี จี มือหนึ่งใบไม่ต้องทิ้งนะครับ อ่า ลาดีลีน่านะครับ Active Rear ถ้าเราไม่มีโมโมเคะโทเค็นนะครับ counter blast หนึ่ง อ่า call โมโมเคะโทเค็นลงช่อง rear ครับ ส่วนไอเทคของโมโมเคะนี่เดี๋ยวผมไปอธิบายในเกมนะ เพราะว่าหน้านี้มันดูไม่ได้นะครับ อ่าแล้วก็ เรเตอร์ Rorowa Auto rear เมื่อใบนี้โจมตีนะครับ soul blast หนึ่งจากนั้นเลือก token unit นะครับ ที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกับใบนี้ อ่าเอาพลังของโทเค็นนั้นนะครับ มาบวกให้ ลาดีลีน่าจนจบ battle นั้น ก็ถ้าโทเค็นมันแรงอย่างเช่น สองหมื่นห้าพัน ก็เอา สองหมื่นห้าพัน มาบวกกับ หมื่น นะครับ ก็จะกลายเป็น สามหมื่นห้าพัน นั่นเอง เพราะงั้นเวลาเราได้ trigger เราโยนให้ โทเค็นเลยครับ อ้าวไปแล้วนี่หว่า มันลั่น อ่าใบนี้นะครับ เมื่อเข้าช่อง rear counter blast หนึ่ง อ่า และ call plant token ไม่เกินสองใบครับ ลงช่อง rear อ่าอันนี้ก็ของ sub deck แมกโนเลียนครับ แต่ว่าใช้ได้กับ deck นี้ด้วย Active Rear อ่า cost ก็คือ retire ใบนี้ จากนั้นเลือก rear guard หนึ่งใบครับ ใบนั้น power บวกหมื่นจนจบ turn อ่า ก็เอาไปบวกให้โทเค็นนะครับ แล้วก็ไอลาดีลีน่านี่ก็จะ soul blast หนึ่งแล้วก็แรงขึ้น อ่าออเดอร์ของซอก้าครับ ถามว่าใส่มาทำไม อ่า มาดูเทคกันก่อน มันบอกว่า retire rear guard สองใบ อ่า ก็ retire plant token ก็ได้นะ เพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เอาใบนี้ยัด soul แล้วก็หงาย dam หนึ่งครับ คือมันคุ้มเพราะว่าได้หงาย dam แล้วก็ได้จั่ว แล้วก็ได้ ยัด soul นะครับ อ่า ได้ soul ด้วย แล้วก็ retire เป็น plant token ไปอะไรเงี้ย เพราะว่ามัน call ง่ายนะครับ plant token อ่า โอ้โห เทคยาวนิดนึงนะ เป็น set order promo ของ Rorowa อ่า ก็ถ้า van เป็น Rorowa ในชื่อนะครับ counter blast หนึ่ง แล้วก็ retire rear guard หนึ่งใบเพื่อเล่นใบนี้ อ่า auto ครับ เมื่อใบนี้นะครับ เข้า order zone search การ์ดจาก deck หนึ่งใบนะครับ อ่า ที่ติดชื่อลาดีลีน่านะครับ ในชื่อการ์ด โชว์แล้วเอาขึ้นมือ แล้วก็สับกอง อ่า แล้วก็คอน order zone นะครับ ตลอด turn เราครับ อ่า ถ้า van เราเป็น Rorowa ในชื่อการ์ด อ่า การ์ดแถวหลังทั้งหมดนะครับ ที่เป็น token unit จะ power บวก ห้าพัน คือเทคมันดีมาก มันปัดแบบ ทำให้โทเค็นเป็นหมื่นนะครับ เพราะงั้นต้องติดมาเยอะๆเลย อ่า แล้วก็ยุงข้างบนใช้ไม่ได้ช่างแม่ง เพราะว่า ยุงข้างบนมันจะติด เงื่อนไขเป็นแฟกเบิร์กนะครับ เพราะงั้นตัดทิ้งนะ แล้วก็ auto rear ครับ อ่า เมื่อจบ turn นะครับ ถ้าจำนวนครั้งที่ตีใน turn นี้เป็น สี่ ครั้งหรือมากกว่า อ่า เอาไปนี้ยัด soul จั่วหนึ่ง ก็เป็นตัวเติม soul แล้วก็เติมมือได้นะครับ เพราะว่า Rorowa มันต้องใช้ soul blast หนึ่งไง เพราะงั้นก็ต้องมีการมาเติม soul นิดนึง อ่า โอเคครับ ไปพบ gameplay กัน ปุ๊บ อ่า ดีเลยเริ่มก่อน โอ้โห มือก็ดีเลยนะครับ เอากลับใบหนึ่งพอ อ่า perfect
スタンドアンドドロー。
โอ้ ไม่ perfect แล้ว ต้องทิ้งหนึ่งใบ ต้องทิ้งหนึ่งใบ ทิ้งเป็นยุงไปก่อนแล้วกัน
ライド
อ่า เทคครับ
キル発動。
คอหลังแวน
コール。
อ่า แล้วก็จบ turn
スタンドアンドドロー。ライド。キル発動。スペリオルコール。キル発動。ヴァンガードにアタック。
อ่า โอเคครับ ปล่อยเลย ไม่มีอะไร
ノーガード、ドライブチェック。あ、ダメージチェック。
เช็ค โอ้โห ฮิว แต่ผิดจังหวะ
パワープラス。
อ่า พลังแวน
ターンエンド。僕のターン、ドロー。
โอ้โห เดี๋ยวนะ อันนี้ก็สำคัญอะ ถ้างั้นทิ้งนี่ไปก่อน
ライド。
ไรโด อ่า เทค
キル発動。
ทำการเชือดเรียกการหนึ่งใบ แล้วก็คอแพนโทเค็นสองใบ อ่า แบบนี้เลย
スペリオルコール。
แล้วก็ คอ เทคครับ เคาน์เตอร์บัสหนึ่ง อ่า คออีกสองใบ แปะแปะแปะ
スペリオルコール。
จริงๆตีเลยก็ได้แต่ไม่เอานะครับ เราจะทำการใช้ออเดอร์
オーダー発動。
จั่วได้ยุง โอเค แล้วก็หงายแดม แล้วก็ได้โซ ข้อ แล้วก็ เคาน์เตอร์บาร์ครับ คอโมโมเคะลงมา
スペリオルコール。
อ่า เทคของโมโมเคะนะครับ ก็ Active Rear ต่อ turn อ่า คอร์ส retire rear guard ใบอื่นนะครับ หนึ่งใบหรือมากกว่า ใบนี้ power บวก ห้าพัน ตามจำนวนตัวที่เรา retire ไปในคอร์สนี้นะครับ ก็ตกตัวละ ห้าพัน ก็ยิ่ง retire เยอะก็บวกเยอะ แล้วก็กิตเตอร์ Rorowa นะครับ คอน rear อ่า ถ้าเรามี unit ที่ชื่อ ลาดิลีน่าในชื่อการ์ดในคอลัมน์เดียวกับใบนี้นะครับ ใบนี้สามารถตีจากแถวหลังได้ อ่า ก็เป็นตัวเพิ่ม wave นั่นเองนะ แล้วก็เป็นตัวที่สำคัญมากๆ ถ้างั้นเราจะ อืม โอเค เชือดสองเลย บวกหมื่นครับ เอาเก้าพันแย่ก่อน
ヴァンガードにはノーガード。ダメージチェック。ゲット。
โอ้โหหยุดหมดเลย
ドロートリガー。
ทิกเดียวหยุดโลก
パワープラス。
แต่ไม่เป็นไร ได้ลุ้นอยู่ดอกนี้
ヴァンガードにノーガード。ドライブチェック。
เออ มีกระตุก อ่ะ ถ้างั้นไม่ต้องใช้เทคครับ
ヴァンガードにアタック。
เอาไปบูทเนี่ยแหละ เก็บโซไว้นะ
ガード。
เพราะว่าเด็กนี้ได้ใช้โซเยอะแน่นอน
ターンエンド。僕のターンです。ドローです。ライド。スキル発動。スペリオルコール。コール。スキル発動。
เอาละ เราจะโดนแบบมันแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้มันตกทิกนะเราเลยตีต่อไม่ได้
スペリオルコール。スキル発動。
แต่คราวเนี้ยเราจะตกทิกไหม
パワープラス。コール。スキル発動。
โอ้โห มันเอาสูตร
パワープラス。
เฮ้ย น่ากลัว
コール。ヴァンガードにアタック。
เสียบทิ้งเลย
インターセプト。ヴァンガードにアタック。
โนกาดครับ
ノーガード。ドライブチェック。ダメージチェック。ヴァンガードにアタック。
โอ้โหไหลอะ ไม่ดีแล้ว
ノーガード。ダメージチェック。
เพื่ออะไรครับเนี่ย
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
ความเจ็บปวดนี้ฉันจะรับไว้เอง
ノーガード。
สี่แดมแล้ว สวยละ
ダメージチェック。
โอ้โหเราเมื่อกี้มันตีแล้วทิกหยุดโลก
ターンエンド。僕のターン。ドロー。
แต่เราไม่หยุดโลก ทิ้ง
僕の全力をぶつける。
ไลท์ครับ โลโลวา
ライド。
จากนั้น อ่า เล่นไอ้นี่ก่อน ออเดอร์ เชือด โมโมเคทิ้ง
セットオーダー。スキル
หาสกิลครับ
発動。
หาลาดิลีน่าขึ้นมือจากกอง อ่า จากนั้น โซบาร์หนึ่ง
僕だってできる。スキル発動。
คอแพนมาสามใบ
スペリオルコール。
คอ จากนั้นเคาน์เตอร์บาร์
スキル発動。
พอ ตอนนี้มือเราค่อนข้างน้อยเราก็ไม่น่าต้องเล่นเต็มก็ได้เราเล่นแค่ พอประมาณนะครับเพราะงั้น เชือดแค่ใบหนึ่งพอ
発動。
แล้วเราจะเก็บ Plant Token ไว้เชือดตอนโดนโจมตีนะครับ
プラス。
อ่าเพราะงั้นลงยุงไป อ่าแค่นี้ก็แรงแล้วเพราะว่า Set Order มันปัดให้โทเค็นเราบวกอีก ห้าพัน นะครับ
ヴァンガードにアタック。
อ่าสองสาม สัตว์สด
ノーガード。ドライブチェック。
เฮ้ยไม่เอาเกียร์สามแล้วไม่มีการ์ดการ์ดครับพี่
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
เออคี คีแวนพลังโมโมเคะ
クリティカルプラス。パワープラス。ここで決着をつけます。
ตอนนี้ปัญหาคือ การ์ดบนมือเรามันค่อนข้างจะ กากเลย
ダメージチェック。
ถ้าโดนแบบฝั่งนู้นอัดมาแรงๆนี่น่าจะไปหวั่นนะครับ
クリティカルトリガー。クリティカルプラス。
เฮ้ยมันตกทิก
パワープラス。ダメージチェック。
บ่อยจัง อ่ะแต่ไม่เป็นไรตีเข้าอยู่ ตัดนี่ดีกว่า
リアガードにアタック。
เฮ้ยกระตุก
ノーガード。
อ่ะตีเข้าครับสองห้า
ヴァンガードにアタック。ガードです。ヴァンガードにアタック。
ตีแวน เทคโซบัสหนึ่ง
キル発動。
บวกอีกสองหมื่นห้า
パワープラス。
เป็นสามหมื่นห้าการหมื่นห้าไม่พอนะจ๊ะ
ノーガード。もうダメ。ダメージチェック。
นั่นแหละ
ターンエンド。
อ่าจบเทิร์นเทคยง
キル発動。
ยัดเพื่อจั่วจั่วพีจีมาซะ
僕のターンです。ドローです。僕の全力をぶつける。ライド。
ไม่มี อ่าได้เป็น Rorowa ละ
考えた通りにやるんだ。スキル発動。
อ่ะเสกแพนโทเค็นสามใบ
ペリオルコール。スキル発動。
แล้วก็ให้โมโมเคะกินโอเคตามสูตร
パワープラス。コール。スキル
โอ้โหอีกแล้วท่านี้ โคตรไม่ชอบ
パワープラス。
เอ้ยมันจะเอานั่นมา
オーダー発動。ペリオルコール。
ลาดีลีน่าอ่ะแต่โซมันหมด
パワープラス。
แต่มันได้สี่เวฟ
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
อะไรมีเทคเหรอ
パワープラス。
อ่ะถ้างั้นใช้เทคเลย เชือด
発動。パワープラス。
อ่า power บวกไม่เออใช่ power บวกห้าพันถูกแล้ว
ノーガード。
แต่ว่าเพราะว่าไอ้นี่มันตีมาเลยนะเป็นป้องกันมันเลยเด้งชิว
ヴァンガードにアタック。
ไอ้นี่หมื่นสาม เราปาไปหมื่นห้าครับเพื่อเป็นสองได
ガードです。ドライブチェック。
ドライブチェック。ヴァンガードにアタック。
ไอ้นี่แรงมากปล่อย
ノーガード。ダメージチェック。ヴァンガードにアタック。
อืม เสร็จแล้วกัน
インターセプト。
อ่า เทิร์นหน้าเราจะแรงมากเลยนะไม่แน่ว่าอาจจะปิดได้เลยนะครับ
ターンエンド。スタンドドロー。
เพราะว่าเราจะ Persona Ride
ペルソナライド。
จุดได้คีย์อีกแล้ว จากนั้น
考えた通りにやるんだ。
โซบัสหนึ่งของ Rorowa
スキル発動。
เอามาเลย โป๊ะ โป๊ะ แล้วก็โป๊ะ
スペリオルコール。
จากนั้นเทคของโมโมเคะ กิน กิน แล้วก็กิน
スキル発動。
กินให้หมด
パワープラス。
แล้วก็คอ อ่า แล้วก็คอครับ เทค
スキル発動。
เคาน์เตอร์บาร์ คอแพนโทเค็นสองใบ โป๊ะโป๊ะ
スペリオルコール。
อ่า แล้วก็บวกอีก ห้าพัน ห้าพัน กลายเป็นบูทหมื่น นี่แหละครับ ข้อดีของแพนโทเค็นนะ แล้วก็มีพวกซับทำให้โทเค็นมันแรงขึ้นอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับเราได้เลียฟรีนั่นแหละนะครับ
ヴァンガードにアタックです。
ตี อัดสามสาม
スキル発動。完全ガード。ドライブチェック。
เช็ค
ドライブチェック。
เช็ค โอ้โห ตอนนี้ไม่อยากได้ พี จี แล้ว แต่ขึ้นมาเต็มมือเลย อ่า โอเค ถูกแล้ว
ヴァンガードにアタック。
ตีสองเก้า
ノーガード。もうダメ。ダメージチェック。
อ่ะ เองเสร็จแน่ โมโมเคโจมตีครับ
ヴァンガードにノーガード。
เรียบร้อย
もうダメ。ダメージチェック。勝った。勝ったよ。
อ่า โอเคครับ คร่าวๆของเด็ก Rorowa ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไปพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ